สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เสือวี Channel นะครับ วันนี้ลาเต้จะพาทำเมนูนะครับ ขนมครกไข่นกกระทานะครับ เป็นเมนูที่เอาไว้ทานเล่นก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ได้ หรือว่าเป็นกิจกรรมวันหยุดสำหรับน้องๆหนูๆก็ได้นะครับ เรามาดูอุปกรณ์แล้วก็ส่วนผสมกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ในการทำก็มีไม่เยอะครับ ก็ต้องมีกระทะหลุมแบบนี้นะครับ วันนี้ลาเต้ใช้เป็นกระทะหลุมไฟฟ้าสำหรับทำทาโกยากินะครับ ก็มาประยุกต์ทำนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับไข่นกกระทาครับ ไข่นกกระทา แล้วก็จะมีน้ำมันทอดนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยสามารถเลือกที่จะทานกับซอสปรุงรส แล้วก็โรยพริกไทยนิดนึงก็ได้ หรือว่าจะทานกับซอสพริกซอสมะเขือเทศก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากครับ อันดับแรกเลยเราก็เตรียมไข่กับน้ำมันไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือจะมีน้ำมันสำหรับทอดแล้วก็ไข่นกกระทานะครับ แล้วก็เปิดเตาวอร์มเตาให้ร้อน เราจะใช้เป็นแปรงนะครับ แปรง หรือว่าช้อนก็ได้ครับ เอาที่สะดวกนะครับ เราใช้เป็นแปรงป้ายน้ำมัน ป้ายทุกหลุมเลยครับ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนสักครู่หนึ่ง แล้วถ้าจะบอกว่าไข่นกกระทาเนี่ยเปลือกเขาเนี่ยค่อนข้างเหนียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่แกะอาจจะต้องใช้เล็บจิกนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าจิกไม่ได้ก็อาจจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมช่วยนะครับ แล้วเต้ก็ใช้เป็นมีดนะครับ เฉาะเอา มันจะได้ทำได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็สะดวกด้วยนะครับ หลังจากที่เราตอกไข่ใส่ทุกหลุมแล้วนะครับ เราก็รอให้ไข่สุกนะครับ บางคนอยากชอบให้มันเป็นไข่อย่างมะตูมก็ได้นะครับ แต่อย่างอันไหนสุกแล้วเราก็ใช้ช้อนเนี่ยแหละครับ แค่ออกได้เลย อย่างนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมง่ายมากนะครับ แล้วก็ใช้เวลาทำไม่นานด้วยนะครับ เอาไว้เป็นกิจกรรมวันหยุดหรือว่าจะทำให้เป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ เพิ่มสีสันในการทำอาหารนะครับ ก็วันนี้หลังที่ลาเต้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลาเต้ก็จะทานคู่กับซอสปรุงรสนะครับ หรือว่าแล้วก็จะมีซอสพริกซอสมะเขือเทศก็สามารถทานได้ด้วยนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาเต้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ